สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาล้างรถ ล้างรถก่อนจังเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถอดเกิบก่อนค่ะ
เขารู้แล้ว
เข้ามาทางนี้นะคะ
ว่าเรามาเล่น
ชิมโทรศัพท์
เฮ้ยเกะกะเกะกะ
โอ๊ย
เกะกะเกะกะ
ไม่น่าไปนะ
อ๋อสูออกนะสูบริล่างเลย
โชว์เสื้อ
เออน่ากู
โอ้
ใส่สิ
ซูมาที่หลังค่ะ
เอา
โทรศัพท์
กูเห็นอยู่
เพื่อนมึงไม่เห็นไงแหกตา
มึงเกาออกไอ้น่ะ
พึ่ง
ไม่ว่าง
เออไม่ว่างเอาออกดิ
ป้า
ไม่ว่างหวานทำไป ปางจริงค่ะ
เอาออกไอ้น่ะ
ให้เป็นพิตตี้
ยันเปียก
มาเป็นพิตตี้
พิตตี้ล้างรถ
เปียก
กูว่าอีฟอนกูอยากตก
โซ่ล้างรถ
พี่บอยจะเบิ่งหน่อย
ไม่หนังเหรอลูก
เนี่ยมันแตกเอาแบบห่านี่กูตื่นเมื่อ
ที่ดูพากันขับรถอ่อม
น้ำมันบ่ได้
ห่าอดนี่น่ะ
เฮ้ยดึงดึงดึง
มันสิบ่เข้า
โอ้ยเข้าเฮ้ยลงลง
กูเฮ็ดขาตั้งคู่บ่เป็น
โยนพุ่น
ล่างและเล่นคำๆจะลอยน้ำเลยนะ
แก้วให้บอกเขาจะเล่นน้ำมึงเล่นดิ
มึงก็เอาเพราะอันนั้นเดกับผ้ากับอีกเลย
ไม่หาแตก เบิ่งเห็นมึงในกล่อง
ล้างแบบคำๆไม่ต้องล้าง
เอาลงที่แหละเออ
เอาลอง
ที่ปะ
เขาบอกว่าลอยน้ำ
อ้าวน้ำน้ำน้ำเลือดแดงเลยเบิ่งหา
มันจะตีโป่งและโป่ง
คนละสีเลย
เจ็ด
โอ้โหก็เป็นคือเข่า
ที่เป็ดจะเบิ่งจะมัดแน่
เว้ย
บอสจะต้องเก็บกับมึง
เขาจะเหรอ
ตายแล้วชีวิต
ญาติไม่ใช่ว่าได้ต้องญาติไม่มีเงิน
คือไอ้เหี้ยนั่นเนาะพลาลื่นลงนี้เนาะ
ดูมันลื่น
อัพไปเออ
เอาเงินกูไป
ก่อนไม่น่ากู
เป็นน้อยบ่ลอย
เต้นต้องเลย
หน้ามันคือขี้ฝุ่น
เล่นล่ะผู้
เฮ้ยกูไม่อยากเสี่ยงนะ บอดกบจ้ะ
โอ้ยต้องใส่รองเท้าแล้วแหละเพราะมันลื่นลื่นอามาเป็นพิตตี้ล่างรถบอก
เสือกกูเสือ
กูอยากเป็น
เสือมันเป็นเสือลาย
เอาถูเล่นๆครับ
เชื่อกีฬามันก็ไม่ได้เป็นอย่าง
คุณล้าครับปะวันนาน
มึงก็เอาไปตาก
ว่ากูซักไอ้สัตว์อาทิตย์หนึ่งกู
ฮะ มึงก็ตากไว้เหรอวะ
ตากูตา
อะอย่างที่ขึ้นแล้ว
บ่ถูก
เบิ่งลงไปลึกเลยลึกเลยเพื่อลงเลย
บอกเว้ย
มึงจะคุยอ่ะน่ะกูอยู่รอกับขอตกหนึ่งเจิดกู
พิตตี้ล้างรถเงินล้าน ลอยตีโป่งไม่ได้เลย สาตั้งใจจะเล่นตีโป่ง ผิดแผนมาเลย
ว่าแต่ก็คงทำเครื่องขนาดเจ้าก็เอาลงขวดมั่งเลยเอาหัวหมุด
บ่ค่อย
บ่ได้มาล้างรถดอกนี่
อ๋อ อีฝนอีฝนเสือกจะแห้งหนักๆเลย
อาร์ตเป็นพริตตี้
แค่มึงน่ะ เกงกัน
ขอใส่รองเท้าหน่อย มันลื่นแฮง
ฟัง
ตายแล้ว
กินกับเป็นฝรั่งเหรอ
อืม
โห
ล้างแบบตอนไหนตอนไหน
ควาย
เฮ็ด โลมันบ่แม่นโลทองดอก มันเป็น
โลแดง
ที่เป็นโลแดงอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาล้างออกไอ้ เฮ้ยออกไอ้
โอ้
หัวออกเอาน้ำลายเนาะ
เป็นพริตตี้ล้างรถ
เบิ่งสิ เกือบสิซ้ำหัวเข่าเลย
พริตตี้ล้างรถ
ก็จะเห็นบอกพี่ตีในคลิปค่ะ
โอ้ยผ้านี่
บักหามันบอลเกลือหัน ขุดจับเลย
ขอเกลือลงเลยนะวะ
เธอสิมึงรถดับ
ไม่หนาหอยห้ามมึง
โอ้
มันก็ใส่เละเลยมันสิเป็นลายอย่าง
เออ มึงก็เอาเมื่อมึงก็เอาเมื่อตากเลย
เอามือสเปียแล้วก็มือแล้วก็ซากเลยฉันอันเหยาะมันก็เป็นลาละบ่า
เออ
เออไป
บอกเอาไปตากก็ได้
บอกเร็วๆเข้าอ่าน
เฮ้ยออกอ่ะเออแหละมึงอย่าบอกดูล่ะ
นี่ก็ผิดสิ
เออกูชิเล่นอยู่
เสียงดังมานำกันเลย
เออ
เออนะ
หลังออกเลย มึงเบิ่งนี่ควัน
โอ้โหไอฮอนยังอยู่เลยนี่
อีเขียว อย่างเบคอนเลย
ยุคเท่ควัน รถผัง
กูล้างรถบ่ได้เป็นเลย ก็ต้องล้างตัวหนูนะ
เจ๊
ดี
ถ้าไม่ล้างตรงนี้ลงนะ
หลังเหียมันก็สกปรกคือเก้า
บ่สกปรกหลาเขาบ่ได้ไปในที่ตม
กำลัง บอถ้าขับแห้งๆอื่นโอ้ยน่ะอัน
โอ้
จะเพิ่ง
พิซซ่า
พันถุงก่อน
ตลอด
โอ้
หลังไป เออไป
เดี๋ยวทนุถนอมนะ
จากสีขาวๆไปสีแดงเฮ้ยหลังสีขาวเลยหมดค่ะ
ไม่เอา
โอ้โอ้
รู้เลย ฉันเมื่อรถดับสอดกันอยู่ได้
ปากเขาโต เบิ่งไอหอด
มันมาห้องหนาเบิ้งหนา
มึงจับเบิ่งอ่ะ
ถ้าเคยขับล่าง หลังหลัง
ผู้ในเทียงมีคู่แหละไปเบิ่งดู
บ่มี
ชอบมาล่างนี่แม่งกูจะกูบอกมึงล่างจะไหน
มึงถ่ายเอาไว้ นอกจากที่จะเออ
เอาบอกอันนี้
เจ้าคือล่างกูไหนเมื่อ
ไม่เดี๋ยวทราบเหรอ
โอ้พี่
อย่างเก็ตสี
เออ อันนี้มึงล่างบ่ได้
สีฟ้าๆคือหยัง
มัน สีเขาจะพ่นสีในโรงในรถเขาในโรงรถเขา
ซื้อมาใหม่ๆแล้ว
เออตอนที่เขาจะ พ่นสีแล้วมันถือตัวนี้มันถือรถตัวนี้
ผมเออคน
อามันเป็นพริตตี้ล้างรถต่อ รถลอยปี น้ำแห้งเร็วขนาดเลย
ไม่ได้ล้าง100 ปีนะรถกูนะ
เออตั้งแต่มือที่เขาฉีดแต่ไว้เทนทางเนาะ
เออ แต่แค่
อืม
จะลมให้ถัง โอ้ตั้งหลายเดือนสี่ห้า
มันบ่มีอันนั้นค่ะ บ่ฮอด
3 เดือน
เออ ผู้มันคาสไลด์
บอกบ่ฮอดสามสองเนาะ2 เดือนกว่าๆบ้า
มีฝนตกดีมากเลยเสียง
ทหารเขาก็ปิดเทอมแล้ว
เกี่ยวฟ้า
ประมาณ3-4 เดือนเออประมาณนั้น
มันเป็นฝน
ผู้เลข
เกือบหอดปีบ่หอด เคยบ่
แดดแห้ง
คือไปแบบนี้
มัน
กู โอ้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  ข้าเลยเป็นกูสัตว์
เฮ้ยผู้นั่งล้างเฮ้ยมันบนลงหนอง
ลงมา
ฟ้าบังตรง
ขับรถโชว์มันคือสิลงได้มีเดียวร้อนหลา
ก็หาอย่างค่ะ
โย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 
ล้างรถแบบ อัดฉีดแบบออโต้
ใส่แรงคน
ก็อัดฉีดแบบไหน ไหนผ้าน่ะสลับ
ผู้เหนอยู่บน
หลบ คนหลายกว่า
โอ้ย
อุ้ย
หานี่
อันยัง
อะไรวะ
รอ
แม่ว่ะ
พี่เซ็กไผ่
เอาเสียงให้เรา
แม่
นี่มึงเซ็ตมึง
แล้ว
ตายมึงตาย
ตายแท้มึง
กูว่าไปม่วงแน่ ว่าเลย
ตายมึงคือไม่แตก
มาทำอะไรที่นี่ไปเลย
ไป
ก็คือโคตรมาไปจ่าเนี่ย
มา ใครรักรถ ไปตอนไหน
พากันมาด้วย
จริงนะ
ไปแค่ในบ้านเหรอ
อือ
ขี้เกียจ
พี่บอย
ไผ่
ไหนบอกไม่ผิด เธอเขาไม่ได้อยากเลย
ตัวได้เป็น
ไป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 
อ๋อ เฮ้ย คนหลังข้างหน้านะกู
เนี่ย
แต่ก็ล่างละบ่า
เด็
ไม่มีพระ
ซาดเอา
ไม่ใช่แบบนี่เด็กเลย
เออ
โอ้
ก็ต้องขาด
เล่นสงกรานต์
อืม
จังไหนก็เปียกแล้วบ่ต้อง
สงกรานต์
เอาขึ้นไปข้างบนก่อน
ซีเรียส
เปียกคือเก้ากู
พอเชื่อเอา
เปียกกับเปียกหนา
เปียกเปียกมันเป็นอย่างละผู้
มันบ่เป็น บ่รอป่ายผมแบบนะ ไม่เคยหล่อสุดนะ เชิญครับผมปุ๊
มึงยังสิเรียนอยู่หรอวะ
เออ
เดี๋ยวกูล้างกระจกก่อน หม่องฝนตก2-3มื้อน้ำลาย
ครูตั้งเขาตั้งคู่จังไหนครูลองตั้งดู
เออตั้ง
ตั้ง
ตั้งตั้งคืนก็บอย
คุณนา
เหยียบมาเจ้าเหยียบเลย
เหยียบแบบนี้
เหยียบไปทางไหน
นี่มันโหครับ โอ้กูเห็นไปแล้ว
บักเอิญดิ
ก็เห็นแล้วมันล่ม
เฮาเห็นเป็นเลยเฮา ครับเป็น
โผล่หน้าโผ
สูเอียงคันมาที่งานเลย
ล่หน้ามา
ประมาณ
มามันบอก
พอดีเลย
ไป
อัมชัม อัมชัมไงไม่รู้จักน้องอัมชัม
อันคำ
พอละกู
มึงมาแค่นี้มึงเหมือนมึงอยากมาเล่นน้ำเลย
ก็มาเล่นน้ำเนี่ยมาล้างรถให้แบบมาล้างรถ
เขาเอิด
มาเบาซื่อ
คือบอกท่าเฮาเล่นเอิด
กันลิ้น
ปะปะปะ
ใส่เกิดเออมันคีนบาทมันเห็นบาทขนาด
เอาขึ้นกีตาร์ด้วย
โอ้ยกูบอกเตะของมึงน้ำซ้ำหินหา
เออปกติมันคือโบมา
เกิดละ บอกเตะมันเห็ดเบียกคอย บักห้านี่ ทำไมคนแม่
เอาคู่น้องเอิญสัก
มาเดี๋ยวหาค่ะ
ไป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  ลงไปจุ้ม นี่แล้วกู
มาไหนไป
โคนมาเป็นพิตตี้เงินล้านเร็ว
มาเอ้ยมา
อาดอยู่เด้อ
โคนมาเป็นพิตตี้ล้างรถเลย สไลด์แพ้สไลด์ตื่นสมาตื่นขึ้น
น้ำใสอยู่เด้อ
มันชอบกระโดด
ต้องจะห่วงอย่างมาก
เจ้าคือบอกเอามาจะกลับไปเอาไป
ไม่ลึกอยู่ไหน
มันบ่มี
เฮ้ยลึกว่ะ
เนาะ
เฮ้ยจำเอิกเลย
เนาะเบิ่งนี่ขนาดนี้
ไม่ได้จะเอาไปสิ ไอ้จ่าสีไหว
ต้นกล้วยอร่อยอันนี้
ใส่
บ่มีหรอก
นี่ เบิ่งนี่ มึงไม่ได้เฮ็ดเอาเลยนี่เบิ่งนี่กระโดดล่ะ
มันก็ทำเอิกเลย
โคตรลึกอ่ะ
เอากระดาษมันลึกเนาะ
ไม่เห็นบอกว่าสำรวจ ต่อมาปักอืด
ล้างไปเลยสาดไปเรื่อยๆล้างรถแบบ ล้างรถแบบเซ็กซี่
ถ้าเกิดบอกเขา
พิตตี้เงินล้านนะคะ
มันได้สู้กู
<laughs> อย่าเก่งกูอีห่า
มันลอยเนาะเวลาเขาดำ
เอาพี่จริงเลย
แกทำลายฉัน
หนาว ลงมาแล้วหนาว
อาจเอามาล่างเอามาสาดนี่นี่
อีอาร์มาบนอะไรคนมาสาดหน้า
เร็ว
สาด
ผมกูเป็นมุกผมเลย
ส่งกูเด้
สาดนี่สาด
มึงจะบอกกูเลย ผมกูบอกกูว่าจ้ะเออมึงเลย
ของกูเด้
เออมึงเอากูเอาก่อน
บังเด้อ มันหยองแล้ว
เออเออน้อง เออมึงมาผมมึงมาบอกกู
รถเกือบหาย
โอ๊ย
ส่งหมวกกันน็อก
ไปได้ไงรถไม่ได้ไป
เดี๋ยว
อีหวานมาว่าสิไปใส่แล้ว
มันจะไปเมือง
เหมือนเลยว่าเอิด
ปิดเลย
ข้างหลังข้างหลัง
ยาก
มัก
ข้างหลังข้างหลัง
หัวพวกกูมัก มักสะบัดอย่างเดียวกูว่า เอาพู
พอแล้ว
ฮะ
มักจะสะบัดเลย
น่าเวลามันใส่หมวกล่ะโอ้โหโคตรเท่เลย
ฮะ
เวลามันใส่หมวกไม่ใช่แล้วเนาะ มันพวกมงคล
หมดเวลาแล้วคุณยาลาไปก่อน
หน้าตาเหมือนเลยเนาะเอิด
บ๊ายบายค่ะ กดบ๊ายบายแล้ว
ดู